ครูบอกไปแล้ว ลองจับสิ หงายหน้าไม้ขึ้น พลิกลง เอานิ้ว อย่าเอานิ้วเข้าไปข้างใน เฉียงเฉียง ให้นิ้วเฉียงไป 45 องศานะครับ วิธีการจับไม้ดูตามเนี่ยที่ถูกต้อง อันนี้มันสามารถตีได้หน้ามือแล้วก็หลังมือ โฟร์แฮนด์ โฟร์ เอาหงาย ให้ขาดันแรง คว่ำมือลงเป็นแบ็คแฮนด์นะครับ นี่วิธีการจับไม้นะครับ อันนี้เขาจะสากลเขาจับกัน แต่มันจะมีอีกสองวิธีที่เขาจับกันนะ แต่เขาไม่นิยมเล่นกันนะครับ อันนั้นมันขั้นที่มันแข่งขันขั้นสูง ไม่ใช่ เขาจับแบบนี้ จับแบบปากกา แบบปากกา จับแบบปากกา นะ นี่ แบบนี้ แล้วแต่ใครถนัดนะครับ อีกอันหนึ่งแบบปากกาหรือตะเกียบนั่นแหละนะ หน้ามือหลังมือแต่ไม่ถนัดก็แบบนี้เลย แบบนี้ง่ายนะครับ นะ หน้ามือแล้วก็หลังมือนะครับ ตามนี้นะ สะดวกสบายเห็นไหม ดูรูปประกอบนะครับ แขนจับหน้ามือแล้วก็หลังมือนะ สามารถจับไม้ได้นะครับ พอจับไม้ได้ปุ๊บ สามารถปฏิบัติเดาะหน้ามือแล้วก็หลังมือได้นะครับ เดาะหน้ามือ เดาะหลังมือนะ ทีนี้เมื่อกี้นักเรียนได้วอร์มมาแล้ว นักเรียนได้วอร์มอัพมาแล้ว ทีนี้ครูให้เรียนฝึก ตรงนี้นะ เดินท่าทางดูภาพประกอบครับ นะ ยืนนะ ให้เรียนเดาะด้วยหน้ามือก่อนนะ เดาะด้วยหน้ามือ ให้ลูกบอล ให้ลูกปิงปองเนี่ยกระทบตรงกลางหน้าไม้เนี่ยนะ พยายามให้มันโดนกลางหน้าไม้ อย่าให้โดนข้าง ถ้าโดนข้างมันแฉลบ แฉลบออกได้เลยนะครับ เดาะประมาณนี้นะครับ ให้เรียนยืนเดาะประมาณนี้นะ ให้สูงประมาณ 1 ฟุต หนึ่งไม้บรรทัด นะครับ นะ หน้ามือ นี่หน้ามือนะครับ ตามรูปภาพเลยนะ นี่ อันนี้หน้ามือ ต่อไป หลังมือ คว่ำมือลง หลังมือให้คว่ำมือลง นักเรียนก็เดาะไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไปเรื่อยๆ กำหนดให้ หน้ามือ 50 หลังมือ 50 เป็น 100 เอาแบบนี้ก่อนนะ เอาหน้ามือก่อน หน้ามือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 50 แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนหลังมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนอยู่ตรงกลางนี้ สนามวอลเลย์บอลนี่ ไป ฝึกเลย เร็ว ยืน ต่อเลย ขึ้นมาเลยครับ นะ ต่อไปนี่ไง 100 ครั้ง ตกนับใหม่ จนครบ 100 ทั้งหน้ามือ หลังมือ
ครูข้างละ 50 เหรอ
หลังมือก็ 100
เมื่อกี้
เอาคนอย่างละ 100 เลย
ตอนนี้เป็น 100 แล้ว
นะ เอาสองอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านำอุปกรณ์มา เสียงดัง ขวา หัน เดี๋ยว ลง หัวหน้าเชิญ